สวัสดีครับทุกๆคนครับ บริเวณจุดแห่งนี้นะครับ เพื่อนๆตรงนี้นะครับเป็นจริงๆไม่ได้เป็นทางสำหรับ รถลอดนะครับ ในโครงการก็คือเป็น บล็อกคอนกรีตนะครับที่ ทำให้สำหรับ น้ำนะครับลอดไปมา แต่ผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ชาวบ้านแถวนี้นะครับได้ร่วมมือร่วมใจกัน ไปซื้อแผ่นพื้นนะครับ เห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามีแผ่นพื้นมาวางนะครับ ด้านล่างจะเป็น น้ำนะครับ ด้านล่างจะเป็นน้ำนะครับ ก็ประมาณ สูงจากพื้นน้ำประมาณสัก เดี๋ยวให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆหรือว่าผู้นำ ชุมชนต่างๆ สามารถปรับปรุงเอาไว้ใช้สำหรับรถไถนาหรือว่ารถซาเล้งรถ และรถมอเตอร์ไซค์ผ่านประมาณ สามสิบ เซนนะครับ สูงจาก ประมาณ สี่สิบ เซนสูงจากพื้นนะครับ พื้นน้ำนะครับ หรือว่าพื้น บล็อกคอนกรีตนะครับ สูงขึ้นมา สี่สิบ เซนแล้วปูด้วย แผ่น คอนกรีตนะครับ แผ่นพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถใช้ได้ดีในหน้าแล้งเลย หน้าฝนนะครับ นี่นะ หน้าฝนน้ำก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็เวลาหน้าแล้งน้ำลด ก็สามารถใช้ได้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็คือข้ามผ่านไปมานะครับ แต่หน้าฝนก็ น้ำก็จะขึ้นมานะครับ ก็ ช่วงหน้าฝนถ้าน้ำมันขึ้นเยอะ ชาวบ้านก็จะไม่ใช้กันนะครับ แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ย หน้าแล้งจะเป็นหน้าแล้งที่ นานกว่านะครับ ประมาณ แปด เดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ผ่านสัญจรไปมาได้ อันนี้ก็คือ ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ กับผู้นำนะครับที่ เอา บล็อกคอนกรีตนะครับสำหรับน้ำลอดเนี่ยมาทำทาง ตัดระหว่างหมู่บ้านกัน นี่นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำใช้กันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนชาวบ้านก็ ถ้าน้ำมันขึ้นเยอะชาวบ้านก็ไม่ใช้นะครับ ก็สามารถใช้ เป็นทางลัดในหน้าแล้งได้นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของ บล็อกคอนกรีตนะครับ ที่บริเวณ อุโมงค์นะครับ อุโมงค์น้ำนะครับ สามารถ ปรับปรุงใช้เป็น ทางลอดนะครับ ในหน้าแล้งได้นะครับ ก็อยู่ทางด้านเหนือของสถานีนครชุมนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเราไปชมขบวน น่าจะเป็นด่วนแปดสี่ นี่ครับ ทำขบวนโดยฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ